สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ 2 ก่อนอื่นเลยก็อยากจะมาขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอแรกของผมนะครับ ไม่คิดว่าจะมีคนดูเยอะขนาดนี้ ตอนแรกที่ทำก็คือทำเล่นๆ คิดว่าแบบจะไม่มีคนดูก็มีคนดูเยอะมากเลย ขอบคุณสำหรับคนที่ไลค์แชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับ พยายามจะตอบทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงสอบพอดี อาจจะไม่ได้ตอบบางคนบ้าง เดี๋ยวพยายามจะไล่ตอบนะครับ เรื่องที่จะมาพูดถึงวันนี้นะครับ เป็นหนึ่งในเรื่องที่คนถามมาเยอะที่สุดคือเรื่องวันแรกของ high school first day of high school first day of high school มันทำไมครับ คนจะคิดว่ามันไม่ได้ยากใช่ไหมไป high school วันแรก เออ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เหมือนไปโรงเรียนธรรมดาไม่มีอะไร แต่เอาจริง ๆ แล้วผมว่ามันเป็นหนึ่งในวันที่ยากที่สุด ลองนึกภาพดูนะครับ โรงเรียนใหม่ เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอวิชาใหม่ๆ อาจารย์ใหม่ๆ วัฒนธรรมใหม่ๆ ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ one of the tough thing นะครับสำหรับเด็กแลกเปลี่ยนเลยนะครับ วันนี้เลยอยากจะมาพูดว่า first day of high school มันเป็นยังไง จะเจออะไรบ้าง ควรรับมือยังไงนะครับ high school ที่ผมไปนะครับ เป็น high school ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ มีนักเรียนประมาณ 3,000 คนอยู่ในรัฐอิลลินอยส์เป็นรัฐทางเหนือกลางๆ หนาวๆ จะมาเข้าเรื่องเลยนะไปโรงเรียนนะครับ ผมไปกับ High School Bus รถใหญ่ๆ สีเหลืองๆ แบบในหนังอ่ะ มันจะมาจอดตรงถนนนะครับ บ้านอยู่ตรงนี้ corner ของซอยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ รถก็มันจะมาจอดตรงนี้เราก็ต้องเดินลงมา ไม่รู้ว่าอธิบายเข้าใจไหมแล้วก็สำหรับคนที่บ้านอยู่ใกล้ๆ high school ก็ต้องเดินไปครับ ไม่ก็ขี่จักรยานไปก็ได้ครับ คนที่ได้ host ที่แบบ host มีลูก host ก็จะพาไปส่งนะเมื่อไปถึงโรงเรียนแล้วทำอะไรต่อถึงโรงเรียนแล้วก็จะเริ่มวิตกกังวลว่าแบบไปถึงปุ๊บเอ้ยต้องทำอะไรต่อต้องไปไหนบ้าง ต้องทำอะไรเราไม่รู้อย่างแรกนะครับ ก็คือไปที่ล็อกเกอร์เอาหนังสืออะไรอย่างงี้เข้าไปไว้ในล็อกเกอร์ก็ได้ ถือแค่หนังสือที่เราจะเรียนวิชานั้นก็ไปห้องเรียนได้นะครับ จะไปหาห้องเรียนยังไงตอนนั้นเราไม่มีเพื่อนเลยใช่ไหมก็ต้องถามคนที่เดินไปเดินมาต้องการไปห้องนี้นะพาเราไปได้ไหมมันจะมีคนพาเราไปแน่นอนครับไม่ต้องกังวลอะไรมาก เมื่อไปถึงห้องเรียนนะครับคือผมอยากจะแนะนำให้ไปคุยกับอาจารย์ว่าเออเราเป็นเด็กใหม่นะเพิ่งมาภาษาเรายังไม่ได้เก่งมากอะไรเงี้ยสมมติตอนสอบอย่างเงี้ยครับถ้าเขารู้ว่าเราเป็นเด็กแลกเปลี่ยนเขาก็อาจจะแบบคุณใช้โทรศัพท์คุณได้แล้วก็เอออยากจะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเป็นเรื่องที่อายมากคือที่ไทย pencil แปลว่าดินสอใช่ไหม ruler แปลว่าไม้บรรทัด rubber แปลว่าอะไรยางลบใช่ไหมแต่ที่อเมริกาครับไอ้ rubber แปลว่าถุงยาง ผมก็ไม่รู้ที่อเมริกาคำว่ายางลบเขาใช้ eraser กันวันแรกหรือวันที่2เนี่ยผมเอาไปแค่ดินสอเหมือนยังไม่ได้ซื้อพวกอุปกรณ์การเรียนอะไรเลย เขียนอะไรผิดนิดหน่อยแล้วไม่มียางลบก็เลยถามเพื่อนข้างๆว่า can I borrow your rubber เขาก็แบบเฮ้ย พูดอะไรอ่ะ เราพูดผิดปะวะ เราก็เลยหันไปมองที่มันแล้วบอกว่า rubber มันก็แบบเฮ้ย แล้วมันก็เริ่มขำคราวนี้มันก็ตะโกนออกมาว่าไอ้นี่มันอยากได้ rubber คราวนี้อาจารย์ได้ยินปุ๊บอาจารย์ก็เริ่มขำพูดว่าเคทำไมคุณอยากได้ rubber แล้วก็พูดไปว่าอ๋อ I just need it อะไรเงี้ย ผมแค่เขียนแบบอะไรผิดนิดหน่อยใช่ไหมก็ต้องการยางลบ เขาก็เริ่มแบบขำ คนในห้องก็เริ่มแบบขำทั้งหมดเลยว่าแบบทำไม you need rubber อะไรเงี้ย อาจารย์ก็แบบเขาถามว่ารู้ไหมว่า rubber แปลว่าอะไร ที่อเมริกายางลบเขาพูดว่า eraser ไม่ใช่ rubber rubber แปลว่าถุงยางใช่ไหม อย่างอาย อายมาก คือแบบดังเลยวันนั้น พวกนายก็เอาไปพูดต่อพูดต่อคนก็เริ่มรู้จัก วันต่อมาคนก็เริ่มแซวกันเลย เอออย่าไปใช้นะคำว่า rubber พูดคำว่า eraser นะครับ ก็ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่อง cafeteria นะครับกลางวันกินอะไรนั่งกับใคร เมื่อเราไปถึงใช่ไหมก็แบบไม่มีเพื่อนเลย ไม่รู้จะทำอะไรไปนั่งที่ไหนกินอะไร บางคนก็ทำ lunch box แต่ถ้าสมมติเราไม่ได้ทำอะไรมา มันก็จะมีที่ขายของอยู่ขายแบบอาหารอยู่เบอร์เกอร์พิซซ่าอะไรเงี้ยครับ ได้อาหารแล้วไปไหนต่อ เราก็ต้องไปหาที่นั่งนั่งกับคนที่ไม่รู้จักก็ได้แค่ถามเขาว่าเนี่ยตรงนี้มีใครนั่งไหมเราขอนั่งด้วยได้ไหมคือเขาเห็นว่าเราเป็นเด็กแลกเปลี่ยนเขาอยากรู้จักว่าเราเป็นใครก็ไม่ต้องกลัวไปนั่งได้เลย ส่วนเรื่องเพื่อนนะครับถามว่าจะหาเพื่อนยังไงใช่ไหมเรื่องเพื่อนมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับไม่ใช่เรื่องแบบยากแต่เป็นแบบเรื่องแบบ topic ใหญ่ก็อยากจะมาทำคลิปต่อไป พูดถึงว่าหาเพื่อนยังไงที่อเมริกาคนเขาเป็นยังไงกัน ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับวันแรกของ high school มันไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด คิดในทางที่ดีไว้ คิดในแง่ดียังไงก็หาเพื่อนได้ เข้าไปคุยกับเขาได้เลย เขาไม่กัดหรอกหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้แบบเข้าไปคุยกับเขาเขาก็จะไม่มาคุยกับเราหรอก ก็ทางที่ดีก็คือเข้าไปคุยกับเขาเลย อย่างน้อยก็ได้ลองนะครับได้ลองไปคุยกับเขา ถ้าเขาแบบไม่ได้ friendly กับเราเราก็ไม่ต้องคุยกับเขาก็ได้ มีโอกาสสูงที่เขาจะมาเป็นเพื่อนเรา ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูวิดีโอนี้จนจบ ใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอแรกก็กลับไปดูก็ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง high school ที่ไทยกับอเมริกาต่างกันยังไงนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ข้างล่าง คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย ก็จะมาตอบนะครับ วันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย